สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเป็นพยานคนหนึ่งนะครับ ที่ได้รับพระพรจากพระเจ้า คือผมและครอบครัวผมนะครับ ก็คือ <coughs> ติดโควิดครับ ติดโควิดทั้งบ้านเลย ก็คือทีแรกนี้ผมไม่รู้หรอกครับว่าเป็นโควิด อ่า ก็คือ ไปตอนแรกก็คิดว่าเป็นไข้ธรรมดานะครับ ก็คือไปที่โรงพยาบาล ไปที่โรงพยาบาลแล้วทีนี้คือ ผมมาเป็นไข้ เป็นไข้ก่อนที่จะไปโรงพยาบาลแล้วก็คือเป็นไข้อยู่ที่บ้านประมาณสองสามวันก็คือคิดว่าเป็นไข้ธรรมดาครับ แล้วทีนี้พ่อผมก็เลยพาไปที่โรงพยาบาล ไปกันทั้งครอบครัวก็คือไปกันมีผม แล้วก็แม่ผม แล้วก็ อ่า ภรรยาผมนะครับ ก็คือไปกัน แต่คือลูก แล้วก็ลูกลูกผมนี้ผมไว้ที่บ้านก็คือตอนนั้นยังไม่ได้ลงไป ก็คือผมคิดว่ายังไม่ติดก็คือ พวกผมก็ลงลงไปลงไปกันเสร็จปั๊บ อ่า ไปตรวจ ไปตรวจก็คือพบว่า อ่า ติดเชื้อนะครับ ติดเชื้อก็คือ ผมตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นด้วยแล้วคือ หมอบอกว่าเดี๋ยวตรวจเสร็จแล้วก็คือเขาจะส่งไปทางราชบุรี คือ คืนนั้นต้องนอนที่โรงพยาบาลครับ ที่โรงพยาบาลสวนผึ้งก็คือเขาให้รอฟังผลคือพรุ่งนี้เช้า เสร็จปั๊บก็คือคืนนั้นคือผมอธิษฐานนะ ผมอธิษฐานขอพระเจ้าก็คือ ผมบอกว่าขอให้ผลผลตรวจออกมาเป็นบวก ก็คือจะได้ไม่เป็นนะครับ ก็คือ แล้วผลตรวจตอนเช้ามาก็คือติดกันทั้งทั้งหมดแล้วที่ไปก็คือมีพ่อแม่ผมแล้วก็ภรรยาผม คือตอนนั้นก็คือคิดละ คือคงพระพระเจ้าคงทรง อ่าให้เรา <coughs> เหมือนกับให้เราพักผ่อนหรือว่าอ่าอยู่อยู่กับพระเจ้า เพราะว่าที่ผ่านมาคือทำงานอย่างเดียวคืออ่าไม่มีไม่มีเวลาบางทีก็เหมือนกับอ่าไม่ได้ไม่ได้ไปเข้าโบสถ์หรือว่าอะไรพวกนี้เพราะทำงานครับ ก็คือเหมือนกับว่าครั้งนี้คือพระเจ้าให้โอกาสเพื่อที่จะได้อยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้าก็คืออ่าที่ไปอยู่โรงพยาบาลก็คือผมก็อธิษฐานครับอืมอธิษฐานเพื่อที่จะขอบอกบอกพระเจ้าว่าจะได้หายจากโรคโควิด คือแล้วก็ ผมอยู่ที่โรงพยาบาลผมก็ ไม่รู้จะทำอะไรก็คือ ขอพระเจ้าให้มันให้ทรง ช่วยให้โรคมันหายก็คือ พระเจ้าก็ ฟังคำอธิษฐานนะครับก็คือ ก็มันก็ตอนแรกไปนี่มันก็มี ปวดหัวอะไรเงี้ยครับ หลังๆมันก็ดีขึ้นดีขึ้นเสร็จปั๊บแล้วคือผมอยู่จากที่โรงพยาบาลเสร็จปั๊บแล้วทีนี้ทางโรงพยาบาลก็ส่งไปอยู่โรงพยาบาลสนาม ตอนแรกที่โรงพยาบาลคือโทรศัพท์ผมใช้ได้นะก็คือผมกะว่าผมจะดู เกี่ยวกับพระคัมภีร์อะไรเงี้ยแล้วทำไปทำมาผมไปอยู่โรงพยาบาลสนามปั๊บ ผมไปวันแรกโทรศัพท์ผมใช้ได้นะครับ มาตกมาตอนเย็นแต่ปั๊บโทรศัพท์ผมพัง ผมใช้ไม่ได้เลย เสร็จแล้วก็ โทรศัพท์ผมพังผมไม่รู้ จะทำอะไรแล้วทีนี้คืออยู่อยู่ที่โรงพยาบาลสนามคือ ตลอดเวลาสิบสี่วันคือผมผมก็ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรคือมองไปทางคนอื่นคนอื่นก็เล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยคือของผมผมก็ไม่รู้จะทำอะไร ผมก็ อธิษฐานนะครับอธิษฐาน เพื่อที่จะ ขอพระเจ้าบอกว่าให้รักษา โรคโควิดให้หาย แล้วคนในครอบครัวจะได้ปลอดภัยกันทุกคน หลังจากนั้นอาการก็ดีขึ้นดีขึ้นนะครับก็คือ ผมอยู่จนครบสิบสี่วัน ผมก็ได้ยินข่าว คนทางบ้านก็ได้เริ่มได้กลับกันก็มีอาการที่ดีขึ้น คือ จากการที่เรา ขอพระเจ้าคืออธิษฐาน เช้า ตอนตอนเช้าแล้วก็กลางวันแล้วก็ตอนเย็นก่อนนอนนะครับ คือ <coughs> การ การที่เราขอคือพระเจ้า ทรง ทรงทำตามมาคำขอของเราก็คือแต่แต่เราขอเราก็ต้องวางใจในพระเจ้านะครับก็คือ เราขอพระเจ้าคือและเราก็วางใจที่คือหาย และ พระเจ้าก็ทรงเตรียมการก็คือหายครับ ก็คือ ไป ผมไปอยู่ตลอดสิบสี่วันที่ที่ผ่านมาที่อยู่โรงพยาบาลนี้ คือผมก็โทรศัพท์ผมก็ใช้ไม่ได้มองไปมองมา แล้ว <coughs> ผมก็ไม่รู้นะผมก็ทำ เป็นชีวิตประจำวันก็คือ ผมอธิษฐาน ขอพระเจ้าคือ คือเหมือนกับว่าให้ได้ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้นครับ เสร็จแล้วก็คือผมจะมีอ่า พระคัมภีร์ท่อนหนึ่งครับที่จะมาหนุนใจพี่น้องนะครับก็คือปฐมกาลบทที่ยี่สิบแปดข้อที่สิบห้านะครับ คือเราจะอยู่กับเจ้า และจะดูแลปกป้องเจ้าไม่ว่าเจ้าจะอยู่ที่ไหน เราจะนำเจ้ากลับมาจะไม่ทิ้งเจ้า นี่นะครับก็คือ อ่าเป็นพระคัมภีร์ที่ผมอ่านแล้วเป็นกำลังใจ ที่จะสู้ อ่าไม่ว่า พี่น้องจะจะเป็นจะมีโรคหรือว่าจะเหนื่อยล้าหรือว่าจะ มี ผลกระทบอะไรที่มันทำให้พี่น้องเหนื่อยล้าใจก็คือ ให้ขอพระเจ้าครับคือพระเจ้าเป็นสิ่งเดียวที่ช่วยเราได้ทุกอย่าง ก็คือผมก็ เป็นคนหนึ่งที่ พระเจ้าทรง รักษาหายก็คือรักษาหายจากโรคโควิดแล้วผมได้กลับมาเป็นพยานคนหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ